ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ยิง ถ่ายรูปอะไรอ๋อ
แชะเออเก็บไว้เป็นความทรงจำ
โอเคโอเคเก็บไปว่าเคยมา
เอ้ย เอ้ยอันนี้เขาไปเข้ามาจากเน็ตแน่เลยไปไป
เอาเฉย
นี่ไป
ที่แหละ
ไอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปอันนี้อะไรเนี่ย Queen
มึงจะหาทุกอย่างไม่ได้นะพี่
มาแล้ววะ
Ballroom เขาเป็นช่างภาพนะเว้ย
อ๋อเรามาเพื่อเป็นช่างภาพใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
เออเขาจ้างเรามา
เอ้าอ๋อ
เฮ้ยโอ้ห้องนี้ดูดีกว่าเยอะเยอะเลยเนี่ย
กูไม่ชอบเลย
ไอ้หนึ่งปืน
ฮะปืนไหน
สมัยพ่อรามแหง
เฮ้ยเก็บได้ปะน่ะ
อ๋อเติบ
400 195หรอบ้างเฮีย
ไม่ได้
โอ้เออเฮ้อ
หนึ่งมันบอกว่าปืนใหญ่นี้ไอ้ reload แล้วแต่ว่ายังไม่ต้องใช้ตอนนี้กูว่าต้องให้ใช้แน่นอนนะเนี่ย
โหลด but I don't have to use it now ชัดเจนเลยเว้ยไป
ไม่เก็บได้ทุกคนใช่ไหมไม่เก็บได้
ไปล่อผี
ไปล่อผี
คนใช่ไหมรอก่อนรอก่อนรอกูก่อน
เฮ้ยเก็บหมวก
เอาอะไร
ต้องมูทำอะไรต้องมูอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยตอนจังหวะนี้แหละต้องใช้แล้ว
ต้องมูทำอะไร
ไม่ได้
ต้องมูล่าใครมาต้องมูล่าใครมา
มืออยู่ไหน มืออยู่ไหนมืออยู่ไหน
โอ้ยโอ้
Go let's go bitch
ไอ้ยของกู
อะไรวะอ่านไม่ออกเลย
ข้างบน
Find the way to Robo Cage
เออมันขาดมันขาดว้าว้าว้า
ย้ายไหนไอ้หนึ่งแตกเอา
หายไป
เอาอยู่
ไอ้หนึ่งโดนหักคอแล้วว้าวสมได้
เป็นไร เป็นไร
อยู่บนโต๊ะบอยอยู่บนโต๊ะ
มึงยิงไม่ใหญ่ไปบ้างไหนไม่แก้หนึ่ง
เหมือนมันจะยิงไปสุดห้องไปเปิดประตูอะไรทุกอย่างแล้วมันให้เราหากุญแจ
ทางซ้ายสุดเอ้ยมีทางที่ชั้นสองกูที่ชั้นสองมาแล้วฮัลโหล
โลกกูไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว
ฮะ
อุ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่เอาเฮียกูยิงไปแล้ว
อ้าว
อ๋อเอามา
มันมีเสาให้โดดให้โดดแบบโดดทีละอันอ่ะ
ยิงปืนใหญ่ทำไมวะ
มาทางกูดิ มาทางขวา
บอยถ้ามันมีของอย่างนี้แสดงว่ามันไต่ขึ้นมาได้ข้างบนไหม
ไม่แต่พูดไหนล่ะ ใช่ใช่ใช่
หรือไม่ก็มีมากกว่านั้น
เอากูโดดมาข้างล่างแล้วมันต้องบินมันต้องบินกูโดดไม่เป็นเหรอกูโดดกลาง
อ้าว
ไอ้มันเรียกว่าโดดอะไรวะไอ้โดดทีละตั้ง
อ๋อ
ปากวัว
ทางขวามีทางบันไดขึ้นไปอยู่ที่ต้นพูกระโดดกันไปอยู่ไหนฮะต้นพูลองโดดเดี๋ยวมันชั้นสอง
ปากกลัว
ไหนวะทำไมไม่
ปากกลัวมันน่าปากกลัวแล้วเนี่ย
น่ะกูเห็นลางๆอ่ะงั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน
กูโดดมาอีกแล้ววะช่วยกูด้วย
ไปหาต้นพูไหม
ก็ได้
ต้นพูไม่ให้กระโดดแต่ทางเราไม่รู้มีไหม
ทางนี้ไม่ทางขึ้น
เฮ้ยอย่าลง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 บอยอย่าลง
ทาง ซ้ายไม่มี
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
มันมาหากูวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ cannonball cannonball cannonball
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ดีกว่าใครวะบอย
เฮ้ยเราเก็บ cannonball ไป reload
เพื่อนเพื่อน ไปต้นพูไปขับการขับที่
โอ้ย
อุ้ยไอ้หนึ่ง
The key ball
เฮ้ย
มึงยิงเหรอ
นี่อันนี้ทางออกอันนี้ทางออกเอากุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
เออกูยิงเองแหละ กุญแจอยู่ด้านล่างตรงเห็นไหมไอ้ลูก cannonball ที่มันตกไปอะตรงกลางอะ
อ่า
ลองเอากุญแจ
เดี๋ยวกูตัวไปหา
หลอดนั่นกูจะนั่งรอนี่
โอเคมาแล้วมาแล้วทีนี้มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
รอแบบ
กุญแจอยู่ไหนนะหนึ่ง
อยู่ตรงนั้นเห็นไหมไอ้ที่มันคว่ำอยู่อันเดียว
ไหนวะอ๋อ
อ๋อ ไอ้ที่มันโต๊ะคว่ำอยู่อันเดียวนะ
ใช่ใช่
ไหนกุญแจวะเหี้ยไม่
รอสักคนใช่ไหม
มีกัน
กระโดดลงไปเลยกระโดดลงไปเลยแล้วค่อยไปหา
สอง
เนี่ยโยงมันไปกับผู้หญิงมันไปกับน้องเอกแล้วอ่ะ
เฮ้ยยืน
มันอยู่แถวๆนั่นแหละอยู่ตรงกลางนั่นแหละไม่แต่ไม่ได้อยู่ตรงโต๊ะคว่ำอะเออ
เอานี่ไง
เย่ปะขึ้น
สวยขึ้นมา
อ้าว open แล้ว open แล้วเหรอ run เลยเหรอ run เลยเหรอ run เลยปะ
วิ่งดีเหี้ยกูเนี่ยวิ่งไม่ใช่มึงอะ
ปะ
ถ้ากูรออยู่ไม่ได้
หัว
ถ้าตกเพื่อนได้กูอย่างชอบเลยตกเพื่อนตกไปเนี่ย
ตกนี่ตายไอ้เหี้ยกูบอกเลยมันอยู่ด้านล่างเรา
ก็
ไอ้ของชอบกูไปแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอเคไป
โอเค
อ่ะ
เข้ามาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วไงต่อนะคุณซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย
แล้วก็ตรงมา
แล้วก็ตรงมา
เราก็ตรงมา
ฮัลโหล
เฮลโล
มังกีดู แข่งการู
อู้
เดี๋ยว
แองการู
อะไร อะไรวะ
โอเคเราก็ตรงไป
โอ้
ตกใจ
คุณนะเนี่ย
เอ้ยเหมือนเคยมาเลยวะ
เอ้
เอาไม่เคย
ยนี่ มันจูดี้
จูดี้ซังอย่าทำอะไรผมเลยโอ้
อยู่ดี
นี่
จูดี้เยอะซะด้วย
ก็จูดี้น่าก็จูดี้
เอาละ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 เฮ้ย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 อะไรขยับ
หลังหลังหลัง
ด้านหลัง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 
เอาหลังก็วิ่งสิครับ
ไอ้นาย
เข้าบ้านมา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 อยู่แล้วกัน
เข้าบ้านดิเข้าบ้านดิเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไอ้สะพานเขายังไงอ่ะ
ปิดประตูปิดประตูได้ไหม ปิดประตูได้ไหมปิดประตูได้ไหมใครก็ได้หนึ่งคน
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
เราต้องหาของทุกคนเราต้องเอาอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเรายังไม่รู้ส่วนผสมเลยนี่ไงนี่ไอบอยมึงเรียนฟิสิกส์มาอ่านดิ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกูเห็นแล้วกูมีสูตร V L O L O V N C โอเค N C โอเคเดี๋ยวนะ
อะไรวะ อะไรไม่ถึงวะเนี่ย
มันไม่ใช่ฟิสิกส์มันคือเคมีหนึ่ง
เออเออ
ศพคนเอากุหลาบไปป่ะวะต่อ
เออใช่ไหม
โอ้ยกูด่าเรื่องด่าด่าไม่ด่ากูอ่ะเออ
<laughs> กูยอมเสียงตะมูหรืออะไรไอ้เหี้ย The best ไอ้เหี้ย
เยอะ
ไปดีกว่า
เฮ้ย
หาผ่านไป
ทุกมึงอะใครที่ไปดูกลับมา
โอ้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 
บอยตาย
นั่นหนอน
วิ่งตามแม่งเลยไหม
ไม่ใช่หนอนหอยทาก
เยอะเยอะตะพูหลบใต้บ้านหลบใต้บ้านได้
อะไรนะ
หลบใต้บ้านได้
อ๋อครับ <laughs> หลุมศพ
อืม
โอเค
เอา
เย่
เรียบร้อย
ครบปีแล้ว
เรียบร้อย
ไปทางออกเหมือนเดิมทางออกเร็วทางออกทุกคนทางออก
ไหนวะ
ยี่กวมาแล้ว
อ๋อนี่
ฮัลโหลถ้าออดขึ้นตรงไหน
ออกมาใช่ปะ
รออยู่เลย
ไอ้บอยลองคลิกตรงนี้ดิ
ฮะโอ้โห
โอเคงั้นเราก็ออกกันได้แล้วมั้ง
โอ้ไม่เห็นจบวันเดี๋ยวกูไปเรียนแต่6 โมงอะ
ไปเร็วเร็วรีบเข้าดีไปเร็วเร็วจะจบแล้ว
ก็รีบไป
ฮะ
อุ้ย
ให้หาอะไรนะ
ก็ทำไม
หากุญแจต่อ
ไม่หากุญแจ
ตัวกูให้ตัวไปแล้ว ไอ้นี่ไง
ฮะ
เออ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อ้า อ้า
อู้มา
ยโอ้
อ้า
ยมันวิ่งอย่างเร็วเลยอะ
บอยยังไม่ตายใช่ปะ
ยังไม่ตาย
โอเคดีมาก
โอ้โน
ช่วยด้วย
ไป
มันมาเลย
ช่วยด้วย
ฟันมันได้ไหม
บอยมันวิ่งมา
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมาบอยมันวิ่งมา
ช่วยด้วย
บอยมันวิ่งมา
ช่วยด้วย ช่วย
โอ้
ช่วย กู
อ๋อ
ช่วย
กูเจอถ้ำอ่ะพยายามเข้าถ้ำอยู่อ่ะ
ถ้ำ
ถ้ำไหนอะ
ในถ้ำน้ำพู
มัน
ทำอะไร
เป็นรูเล็กๆอ่ะ
ไอ้บอยตายยัง
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะ
ยัง
ยังรอดอยู่
ทำไมกูต้องตายวะ
เอ้า
จะไปรู้แล้ว
ไอ้บอยกูอยู่นี่ด้านซ้ายต้นภูไปอยู่ตรงไหนอะถ้ำไหนอะ
โอ้โห กำลังทัชตาย
อยู่ที่เป็นโนเป็นโนเป็นโน
อ๋อกูเห็นแล้วกูละเห็นปะเห็นปะเห็นกรงได้ด้านไหนปะ
อ๋ออุ้ยโอ้ยวิ่งมาแล้ว
อ๋อ วิวิวิวายา
เราต้องวิ่งไปอะ
อ๋อต้องพูดอยู่ในกรงนี่เคยปะ
ไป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 
แค่กุญแจ
นี่กุญแจ
เนี่ยกุญแจ
ปะ
เถอะกูนี่มัน
ไปกันเถอะ
ก็กูไม่เห็นโดนจูดิ
แล้วเราต้องไปหา
ดูเดย์
ปะ
library room แล้ว library room ที่ไหนอ่ะ
ใช่ใช่ก็น่าจะอยู่ในบ้านแล้วน่าจะต้องเข้าบ้าน
เออ อาจจะต้องวิ่ง
ปะ
เออ
ประตูนี้อะ
เออไปตรงนี้แหละไป
ปะ
ไป
มันแล้วไปไปไปโอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้ย
มหาชัยชัย
แล้วเราขึ้นชั้นบนปะ
เราห้องสมุด
ลงไปด้านล่างเอ้าไปไม่ได้
ไม่เตือนไป ผิดทางหรือเปล่า
วาย ไอชุด อ๋อนี่ไงเดอะไลบรารีไอ้เหี้ยเอ้ย
อืมเปิดเสียงเปิดประตูนี่เร้าใจจริง
โอ้เสียง
อ่ะใครอยากเข้าอ่ะ
อ่ะ
กล้าหาชาไทยลิเวอร์พูลไปเลย
ถือ ไว้
ก็หาชันช้า
อย่างนี้กูว่าไอ้นาย
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรขึ้นมา
โอ้ โอ้โห
เฮ้ยนี่ไงรูปภาพบิวตี้อีกแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีก็
จริงบิน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อย่าบังสิวะ
มี flashback ไอ้เหี้ยมี
กูขึ้น บันไดแล้วกูขึ้นบันไดแล้วกูขึ้นมาด้านบนแล้วกูขึ้นมาด้านบนแล้ว
อย่าปล่อยกูไว้อย่าปล่อยกูไว้
ไอ้บอย
ปล่อยกูอย่าปล่อยกูไว้อย่าปล่อย
ครับ อะไร
ไอ้นายขึ้นไปไอ้นายขึ้นไปก่อนดินายขึ้นไป
โอ้เมื่อกี้ก็อยู่ต่อหน้ากูเลย
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงมึงอะบอย
อ๋อเสียงตีนเพื่อนนี่ไง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายรูปไว้
มันออกมาจากประตูไง
ไม่
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป
เออถ่ายรูปไว้เราต้อง
เก็บเป็น memory
กูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว
จดจำครั้งนี้ไว้
มันให้ไปไหนเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง
เฮ้ยอย่าดันกู
นี่ไงลงมา
ไม่ทันมึงกระดันกูหนึ่ง
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิไปดิไปดิ
เราหาทัน
อ่า ไปเข้ากัน
อาจจะเจอสาวงาม
ยังมึงหวังสาวงามในนี้เหรอ
จูดี้ไงจูดี้
เออกูว่ามันต้องเร็วแล้วล่ะ
ไอ้หลุมศพอ่ะ
เฮ้ยเข้าไปได้แม่กูอยากท้อมากเลยง่วงว่ะ
เดี๋ยวช้าไม่ได้
โอ้กูว่าอันนี้แหละไอ้เหี้ยกูว่าอันนี้แหละวิ่งกันมันเนี่ยกูบอกเลย
โอ้อะไร
เฮ้ยมันเลี้ยวไม่ได้
มี
ขวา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 
อ๋อเลี้ยวมา
กลับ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 
กลับ
กลับฝั่งนี้ดิฝั่งนี้
กลับนี่อะไร รอกูด้วยรอกูด้วยดิมึงเหี้ย
ไปเติมไปทางนั้น
เฮ้ยบอยบอยนี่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 
มึงเข้ารู
กูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเว้ยเกือบแล้ว
ระทึกจริงๆระทึกเหลือเกิน
มี flashback ไอ้เหี้ยมี flashback ปะปะปะออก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 
เดี๋ยว ไอ้หญิงรอดเหรอ
สวัสดีมาออกมาเร็วออกมาวิ่งดิ
แล้วตำรวจ
ไอ้ปอ
เคยตายแล้ว
เอาไอ้อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ อยู่นี่
หาย
อยู่นี่ กุญแจประตู
โอ้ โอ้เฮ้ยนาย
กูลงไปไม่ได้
ถ้ามึงขอมึงรอดเว้ยถ้ามึงขอมึงรอด
ฮะอะไร
แค่มึงตัวเอาตัวที่กำแพงแล้วก็หันหน้าหามันอ่ะมันไม่ฆ่าเราเว้ย
แต่กูออกไปไม่ได้เออออกได้ละ
นายแบบ
พวกมึงอยู่ไหนกันนะ
ดูทำตัวผอมนายทำตัวผอมทำตัวผอม
ไอ้บอยคนละเสา
คนละเสาคนละเสา เห็นไหมนาย เราต้องผอมไงไป
เอ้าไอ้นายหวัดดีหวัดดีบอยหวัดดีนาย
ต้นผูอ่ะ
ต้องงูอ่ะต้องงูกูอ่ะ
เอาต้นฟูมึงเหรอ
เห็นไหมเนี่ย
โอ้เสียงไม่ดัง
โอ้โห
บอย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 
กูตัวหอมตัวหอม
ตัวหอมเข้าไว้ตัวหอม
ตัวหอม
ใช่ไหมใช่ไหมตัวหอมมันไม่เหี้ย
เราต้องรอต้นภูก่อนเว้ยเราต้อง
พวกมึงอยู่ไหนกันแล้ว
ต้องงูอยู่ไหนก่อน
รอน้อง
อยู่ในรูที่เดิม
โอ้หอมเดินกูไม่ใช่ต้องพูดอ้าวต้องพูดพอดี
ตัวหอมตัวหอมตัวหอม
ลงมาลงมาลงมาตัวหอมตัวหอม ลงมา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 เฮ้ยวิ่งตามวิ่งตาม
อะไรวะ
เร็ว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 
เฮ้ยนี่นี่ไงนี่ไง
ไอ้พวกนี้นี่
ตัวหอมกันตัวหอมกันตัวหอม
เราบอกว่าอะไรของมึงวะ
ไปได้เหรอ
ฟันเลยฟันเลย
เฮ้ย
ฟันเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าไปอย่างนี้
โอ้ยพี่เปิดไม่ทัน
เพราะตัวนี้มันไม่มาเลยเว้ยตัวนี้เอาจริงๆ มันไม่มานะเว้ย
วัดไงวัดไงวัดไง
มันนั่นมันกลัวเราเนี่ยเห็นปะ
บอกว่าเรามัน
โอเคเอ้ยหลบตัวเบา
มาดิ
เนี่ยมันไม่มา
ตัวบางตัวบาง
เฮ้ย
เลยเฮีย
เดี๋ยวขยับอะไรผมนี่
แล้วไอ้หนึ่งแตกไปยังไอ้หนึ่งแตกยัง
เอ้า ได้เฉย
เอาจูดี้โง่ไงจูดี้โง่
อ๋อ อ๋อรอไง
โง่ไง
โง่เดี๋ยว
โง่
มันแผน
ถ่ายรูป
แล้ว
กูเองแหละ
โง่เดี๋ยวถ่ายรูป
มันแผนกูเองแหละ
โง่แล้วถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป รีวิว
ไอ้ปอยแล้วนี่ใครวะ
ฮะ
แล้วนี่ใคร
ไอ้พวกที่ทำไม่สำเร็จไงนายไอ้พวกที่ทำไม่สำเร็จไง
อ๋ออ๋อนี่
ไอ้พวกนี้มันกระจอกกับเราไง
ใช่ไอ้นี่ขี้ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ตายตายตายแล้วขี้แตก
ไอ้
แจกเลย
<laughs>